พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ วัดราชประดิษฐ์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร วัดนี้เป็นวัดที่มีขนาดเล็กมาก ด้วยเนื้อที่เพียงสองไร่สองงาน กับ เก้าสิบแปด ตารางวาเท่านั้น พระวิหารหลวงมีมุกหน้าและหลัง ประดับด้วยหินอ่อน หลังคามุงด้วยกระเบื้องสีส้ม มีช่อฟ้าใบระกา โอ้โห ถึงจะเป็นวัดเล็กๆนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปที่วิหารหลวงกันนะคะคุณผู้ชมโอ้โห เดินเข้ามานะคะ ก็เห็นประตูเป็นลายดอกไม้ สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมพระประธานในพระวิหารหลวงแห่งนี้นะคะ ก็คือพระพุทธสิหังคปฏิมากร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่จำลองมาจากพระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานภายในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครภาพจิตรกรรมฝาผนังระหว่างประตูและหน้าต่าง เขียนเรื่องของพระราชพิธี สิบสอง เดือน ที่เขียนขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชพิธี สิบสอง เดือนก็คือพระราชพิธีต่างๆ ที่ทำประจำในแต่ละเดือน เช่น พระราชพิธีตรียัมปวาย หรือโลชิงช้า พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และมีภาพหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ก็คือเหตุการณ์สุริยปราคาที่พระองค์นั้นได้ทรงคำนวณสุริยปราคาเต็มดวงล่วงหน้าสองปีอย่างแม่นยำ และยังมีบานประตูหน้าต่างในพระวิหารหลวง ซึ่งเป็นงานประดับมุกศิลปะญี่ปุ่น สกุลช่างนางาซากิ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปี ด้านนอกตรงซุ้มประตูหน้าต่าง ประดับรูปลายปูนปั้น ลงรักปิดทอง ติดกระจกสีเป็นรูปมงกุฎ วัดราชประดิษฐ์นี้นะคะ ขอบอกว่าเป็นวัดหนึ่งที่สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ เดิมทีวัดนี้เป็นสวนกาแฟ ใกล้พระบรมมหาราชวัง เป็นพระอารามหลวงที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพระอารามหลวงของพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณีที่ว่า ในราชธานีจะต้องมีวัดสำคัญประจำอยู่สามวัดก็คือ วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วัดราชประดิษฐาน จึงทรงสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้ครบตามโบราณราชประเพณี และเพื่อพระอุทิศถวายแก่พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกาย เพื่อที่พระองค์เองและเจ้านายข้าราชการที่จะไปทำบุญที่วัดฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ใกล้พระบรมมหาราชวังได้สะดวกขึ้น วัดแห่งนี้จึงได้รับยกให้เป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ วัดราชประดิษฐ์จึงเป็นวัดฝ่ายธรรมยุติกนิกาย วัดแรกที่สร้างขึ้นเพื่อพระสงฆ์ในนิกายนี้ เนื่องจากวัดนี้เดิมทีเป็นสวนกาแฟ ในการก่อสร้างก็มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าพื้นที่ที่จะสร้างวัดนั้นต่ำ โดยเฉพาะบริเวณที่จะสร้างพระวิหารหลวงนั้น จึงโปรดให้นำไหกระเทียมมาถมพื้นวัด โดยทรงบอกบุญให้ชาวบ้านนำไหกระเทียมไม่ว่าสภาพจะเป็นเช่นไร หรือหากต้องการขายก็ทรงคิดราคาให้ตามสมควร และที่สำคัญเลยก็คือ ทรงจัดละคร รับข้าวบิณฑ์ไหกระเทียม เป็นเวลาสามวัน โดยเก็บค่าเข้าชม เป็นไหกระเทียม หรือหากไม่มีก็สามารถนำไหประเภทอื่นที่ไม่แตกร้าว มาได้เช่นกัน เรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ว่ามีไหกระเทียม รวมถึงตุ่มสามโคกที่อัดทรายเข้าไว้เต็มที่อยู่ใต้ฐานจริงๆ ฟังแล้วน่าทึ่งจังเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ